เว้ย
ไง
นายไปชั้นไหนอะ
22ครับ
เลขคุ้นๆนะเนี่ยโว้
ว่าใครบ้างครับที่เป็น INFJ กันบ้าง
ผู้หญิงข้างหน้าก็สวยดีเหมือนกันนะ
มี
หึ พูดอะไรปะครับ
ก่อนเข้าลิฟต์น่ะ ข้างหน้าก็สวยดีเหมือนกันนะ
อ๋อ ใช่ ทางเข้าน่ะสวยมากเลย
จะว่าไปนายเคยมีแฟนบ้างไหมผู้หญิงสวยๆนะต้องเก็บไว้เลยนะ
ผมว่าการคบผู้หญิงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หน้าตาอย่างเดียวนะครับ
นายไม่ได้เลือกผู้หญิงสวยๆเหรอ
ไม่นะครับ สวยไม่สวยไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าเขาจิตใจดีไหม
ใช่แต่ถ้านายไม่โชว์อะไรเขาจะไปรู้ไหมล่ะฮะ
อืม ยินดีที่ได้คุยกับคุณนะครับ คุณเป็นคนที่น่าสนใจมาก
อ๋อใครๆก็บอกฉันอย่างนั้นแหละ ฉันก็แค่ไม่ชอบอะไรที่น่าเบื่อ เหมือนเวลาอยู่คนเดียวอยู่ลำพังน่ะมันหว่าเหว
ใช่ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
โอเคเดี๋ยว เจอกันชั้น22นะ
ครับ
อย่าลืมล่ะ